ต้นแสงเงินแสงทอง ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล ไม้ประดับที่มีความสวยงาม ต้นแสงเงินแสงทองนั้นจัดเป็นไม้ประดับที่นิยมใช้ตกแต่งสวนนะครับ โดยวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาทำความรู้จักกับต้นแสงเงินแสงทองกันให้มากขึ้น ทั้งลักษณะต้นนะครับ ความเชื่อ วิธีการปลูก การเพาะนะครับ การเพาะพันธุ์ต้นแสงเงินแสงทอง ต้นแสงเงินแสงทองนั้นนะครับ อยู่ในตระกูลอโกลนิมานะครับ ลักษณะเป็นต้นไม้ทรงพุ่ม กิ่งก้านนะครับ มีสีขาวอมชมพูหรือชมพูอมแดง นะครับ หรือแดงอมชมพูก็เรียกนะครับ ลำต้นมีขนาดเล็กนะ และมีอายุที่ ยืนยาวนะครับ อยู่ได้หลายปีมากนะครับ ต้นแสงเงินแสงทอง ใบนะครับ ลักษณะเป็นใบเดียว ปลายแหลม ใบหนานะครับ ขอบใบเรียบ ผิวใบเกลี้ยงเป็นมันสวยงามนะครับ สีของใบนะครับ มีทั้งสีเข้มและสีเขียวอ่อนนะครับ กระจายอยู่ทั่วทั้งใบ ขอบใบและก็ เส้นกลาง เป็นสีชมพูหรือสีแดงนะครับ ส่วนเส้นกลางใบนั้นจะนูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในบริเวณโคนจะค่อยๆเล็กลงจนสุดที่ปลายใบ ส่วนของดอกนะครับ จะออกเป็นช่อนะครับ ซึ่งเป็นช่อเชิงลดมีกาบดอกสีขาว และจะออกดอกบริเวณซอกของใบ ด้วยลักษณะที่สวยงามนะครับ จึงขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ นิยมปลูกไว้แต่งสวนเพื่อความสวยงามและเป็นไม้มงคลอีกด้วยนะครับ คนไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองนี้เป็นตัวแทนของโชคลาภ บุญวาสนา หากปลูกไว้นะฮะจะช่วยส่งเสริมให้มีลาภยศเงินทองทำมาค้าขาย กิจการรุ่งเรืองหรือเป็นสิริมงคล ต่อครอบครัวนะครับ นะที่คอยเสริมดวงชะตาให้แก่ชีวิตนั่นเอง อีกประโยชน์นะครับที่มีของไม้ประดับชนิดนี้ นั่นคือเป็นพืชที่ช่วยลด มลพิษภายในอาคาร ฟอกอากาศให้กับห้องนะได้อีกด้วย การปลูกต้นแสงเงินแสงทองนะครับ แนะนำนะครับให้ทำการปักชำ ครับ เนื่องจากง่ายที่สุดนะครับ ไม่ว่าใครก็ สามารถทำได้ปลูกได้ง่ายนะครับ โดยนำกิ่งนะครับมาหั่นเป็นท่อนๆตามข้อ โดยควรหั่นกิ่งออกเป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วนางนะครับ ให้ยาวพอสมควร การปักชำจะไม่ใช้ใบนะครับ ให้ใช้เพียงต้นหั่นท่อนเท่านั้น นะครับ เวลาปักชำก็ให้สังเกตที่ตานะครับ ซึ่งจะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ ให้หั่นขึ้น คล้ายๆการปลูก พวกมันสำปะหลังอะไรประมาณนี้นะ ส่วนดินปลูกนะครับควรผสมระหว่างขุยมะพร้าวนะครับกับดินทรายนะครับซึ่งดินทรายนี่จะทำให้ราก ออกง่ายนะครับเวลาปักชำ แล้วก็นำไปวางไว้ที่ร่มตามปกตินะครับหรือว่าใต้โคนไม้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีร่ม กลางแบบ ใบเพาะต้นไม้นะครับ รดน้ำวันละครั้งพอนะครับประมาณหนึ่งเดือนก็จะมีรากออกให้เห็นนะแล้วก็สามารถย้ายกระถางปลูกได้ ต้นแสงเงินแสงทองนี่ไม่ชอบแดดจัดนะครับควรวางไว้ในที่มีแดดรำไรก็พอนะครับใบเขาจะเงางามสวยสมเป็นราชาแห่ง ไม้ประดับนะครับสำหรับใครที่ชอบ ไม้ชนิดนี้นะครับสีสวยงามก็หามาปลูกได้นะครับปลูกง่ายชำง่าย ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับสมสมดังปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ